Keera assassin ตัวตึง เล่นง่ายหลบ damage ได้หินเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่น เล่นง่าย skill ไม่ซับซ้อน เรามาเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักแต่ละ skill ของ Keera กัน เริ่มจาก skill ติดตัวของ Keera จะได้รับเวทแวมไพร์ นอกจากนั้นการโจมตีปกติของเธอจะสร้างความเสียหายกายภาพและโบนัสเวท จุดเด่นของ skill หนึ่งคือ กระโดดใส่พร้อมดึงศัตรูที่ใกล้ที่สุดเข้าหาตัว และจะทิ้งร่างเงาเอาไว้ ถ้ากด skill หนึ่งซ้ำร่างเงาจะพุ่งใส่ศัตรูสร้างความเสียหายครั้งที่ 2 จุดเด่นของ skill ที่ 2 ใช้หลบ damage ได้ แต่ต้องห้ามกดเดินนะ เพื่อให้ศัตรูเสีย skill ไปฟรีๆ และทำให้เราหนีออกจาก fight ได้ จุดเด่นของ skill ultimate คือทะลุหิน หินเล็กหินใหญ่ไม่กลัว เพราะเธอเดินทะลุได้หมดทำให้เติม team fight ได้ไว แล้วเมื่อ skill หมดจะยกเลิก cooldown ของ skill ที่ 1 และ 2 ทันที การเดินเกมของ Keera ก็ง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน เน้นฟาร์ม เติม fight เก็บตัวบาง และอย่าลืมนะว่า skill ultimate หากนับเวลาดีๆ จะสามารถใช้ skill 1 และ 2 ได้ถึง 2 ครั้งเลย
ก่อนจากกันก็ฝาก skin ใหม่ Keera แจกฟรีพร้อม item ทั้งเซ็ตเจอกันในเกมได้แล้ววันนี้ เข้าเกมเลยทุกคน